เฮล มีขาไหมแล้วเด้อมันนี่
เอาขาไม้มาตั้งที่ล่ะ คุณคุณเอามาตั้งร้องเหมือนเหมือนเหมือนไมไอดอลคุณสิ ไอดอลคุณอ่ะ
เลซี่ล็อกซี่
อ่า ไอเสียผมชอบมากไปซี่ไออะไรนะ ไม่ไมซี่
เลซี่ล็อกซี่
อ๋อ เลซี่ล็อกซี่ เลซี่ล็อกซี่ ไอดอลคุณอ่ะ
อ่ะ
คุณร้องเพลงนั้นผมฟังได้ไหมผมชอบมาก
เพลงอะไร
ทบสอง ทบสองลูกอีสาน
เลซี่ล็อกซี่ผมเป็นนักแรปเปอร์
ไผ่พงศธรตอนนั้น
เอาดิ
มา เอาเปิดตัวให้ผมสิ
แล้วเวลาต่อจากนี้ไปนะฮะเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาแล้วแล้วแล้วเนี่ยเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาแล้วครับทุกคน
ครับผม
คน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  ในเวลาต่อจากนี้เราจะได้พบกับศิลปินที่มากด้วยความสามารถ ศิลปินที่เป็นทอม
จ้างแพงบอล
ศิลปินที่ ตอนนี้สวยที่สุดในใจของนุ๊กธนดล
โอ้ย
ศิลปินที่แต่ละงานเขาก็เกือบจะโดนหอม
เออกันเลยก่อน
มันยังในสิขึ้นบ้านคอยประกาศ
เอาขึ้นเพลงเลยขึ้นเพลงเลย
เอาได้เจอกับไปไปโอริโอครับโสดนะ
จ้า ขอมือหน่อยได้หรือเปล่าข้างหน้า จ้า